เคยบีบหน้าผ่านแอปพลิเคชันมือถือแล้วคุณภาพภาพมันลดลงไหมครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการหนึ่งนะครับ ก็คือการใช้ Photoshop ในการบีบหน้าครับ ซึ่งคุณภาพภาพไม่ลดด้วยแล้วง่ายมากไม่ต่างอะไรกับแอปมือถือเลย วันนี้ลองไปดูกันครับ เป็นกันไหมครับว่าเราอะไปบีบหน้าในโปรแกรมบีบหน้าในแอปพลิเคชันมือถือ แล้วปรากฏว่าไฟล์ภาพที่ได้เนี่ยมันมีขนาดเล็กลง แล้วเราไม่สามารถเอาไฟล์ภาพเนี่ยไปใช้ในงานที่ต้องการความละเอียดสูงๆได้ หรือนำไปอัดแล้วเนี่ยเสียดายความละเอียดเริ่มต้นมากเลย เพราะว่าภาพที่ถ่ายมาในบางครั้งก็ชัดกว่าที่มันผ่านแอปมาแล้ว เพราะฉะนั้นมีวิธีการหนึ่งครับที่ง่ายมากก็คือการใช้โปรแกรม Photoshop นี่แหละ โปรแกรม Photoshop เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันมาอย่างดีเนาะ แต่ว่าก็รู้ว่าเมนูเนี่ยมันค่อนข้างเยอะแล้วมันก็ดูใช้งานยุ่งยาก แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีหนึ่งที่มันแบบง่ายนิดเดียวครับ แล้วก็ใช้งานไม่ยากเลย ไม่ต่างอะไรกับแอปพลิเคชันมือถือเลยเนาะ เราสามารถนำภาพที่มีความชัดของเราเนี่ยไปใช้ในงานต่างๆหลากหลายได้มากมายยิ่งกว่าเดิมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มีวิธีการยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันครับ เริ่มต้นนะครับ เมื่อผมเปิดเข้ามาในโปรแกรม Photoshop แล้วผมได้เลือกรูปภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็ทำการสร้าง layer ขึ้นมาอีกหนึ่ง layer เนาะ จากนั้นเนี่ย ผมก็ไปที่เมนูฟิลเตอร์ครับ ไปที่ Liquify เลย Liquify เนี่ยก็คือฟังก์ชันหลักๆที่เราจะใช้ในการปรับแต่งใบหน้าเนี่ยนะครับ มองไปที่เมนูทางซ้ายครับ เราจะเห็นเครื่องหมายที่เป็นรูปหน้าเนี่ยก็คือ Face Tool เนาะ กดเข้าไปครับ โปรแกรมเนี่ยจะทำการ detect ใบหน้าของรูปภาพของเราเนาะ ว่าตรงไหนคือส่วนของตา ตรงไหนของส่วนจมูก ปาก แล้วก็โครงหน้าเนี่ย เราสามารถปรับได้หมดเลยนะครับ เราสามารถจะมากดปรับตรงนี้ก็ได้ เพื่อจะปรับรูปหน้าให้เล็กลง ปรับปาก องศาให้ยิ้มมากยิ่งขึ้น หรือปรับตาได้ แต่ถ้าใครไม่สะดวกแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นเมนูด้านขวามือเนาะ เมนูตรงขวามือนี่ก็จะมีในส่วนของตา จมูก ปาก แล้วก็หน้าให้เราปรับนะครับ ลองเข้ามาดูกันที่ตากันเลยเนาะ ตาเราก็สามารถปรับขนาดของตาได้ครับ เห็นไหมครับ เลื่อนง่ายเหมือนแอปมือถือเลย ไม่ได้ต่างอะไรกับแอปมือถือเลยเนาะ จากนั้นเรามาดูตรงนี้ครับ จมูกก็สามารถปรับได้เนาะ อันนี้ผมจะปรับแบบคร่าวๆให้ทุกคนได้เห็นแล้วกันนะครับ ปากครับ สมมุติเราไม่พอใจเราอยากจะให้ยิ้มมากยิ่งขึ้นเนี่ย เราก็สามารถปรับได้เนาะโครงหน้า ก็สามารถปรับได้ ตามความพอใจของแต่ละคนเลยนะครับ จากนั้นมากดที่เครื่องหมายโอเคกันเลย ผมจะเปรียบเทียบก่อนหลังให้ทุกคนได้ดูนะครับ อันนี้คือหลังเนาะ อันนี้คือก่อนปรับ อันนี้คือหลังปรับ อันนี้ผมก็ปรับคร่าวๆเนาะ ยังไม่ได้ปรับแบบจริงจังมาก สำหรับใครที่ชอบปรับแบบไหนเนี่ย เราก็ไปสามารถปรับในแบบที่เราชอบได้เลยเนาะ เมื่อกี้นะครับเราก็ปรับภาพเดี่ยวไปแล้วเนาะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะมาลองเป็นภาพกลุ่มบ้าง สมมุติเราถ่าย group shot กับเพื่อนมาเนี่ยแล้วเราต้องการปรับใบหน้าเฉพาะแค่บางคน หรือต้องการปรับเฉพาะแค่เราเนี่ย เราจะมีการปรับยังไงครับ เริ่มต้นผมก็จะลองสร้าง layer มาก่อนเนาะ โอเค ไปที่ฟิลเตอร์ครับ Liquify เหมือนเดิม ก็มาอยู่กันที่เครื่องมือ Face Tool เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถ แตะไปที่ใบหน้าของใครก็ได้เห็นไหมเอ่ย มันก็จะขึ้นเครื่องหมายมา เหมือนกันว่ามันได้ detect หน้าของทุกคนมาแล้ว เรามาดูตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า select face ครับ เห็นไหมครับว่ามีหน้าของทุกคนขึ้นมาหมดแล้ว เราสามารถเลือกปรับใบหน้าได้เลย ถ้าเราไม่แน่ใจว่าคนไหนหมายเลขไหนเนี่ย ให้เราไปแตะที่หน้าเขาก่อนนะ เห็นไหม มันก็จะเปลี่ยนเป็น Face 5 เราก็สามารถที่จะปรับในส่วนของตรงไหนที่เราอยากจะปรับได้เนาะ โอเค ปรับตรงนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นการลองทำให้ดูนะครับว่าถ้าเราอยากจะปรับเนี่ยเราปรับยังไงเราง่ายมากสำหรับรูป group shot ไม่ต่างอะไรกับรูปเดี่ยวเลยครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในการสอนบีบหน้าโดยโปรแกรม Photoshop เนาะจริงๆแล้วมันง่ายมากเลยนะสำหรับใครที่อยากเอารูปไปใช้ในงานที่ต้องการไฟล์ภาพที่มีขนาดใหญ่นะครับก็สามารถนำไปใช้ได้เนาะดีกว่าการใช้แอปพลิเคชันมือถือแน่นอนครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมติดตามผมใน Channel WATCHARAMAX ด้วยครับลาไปก่อนครับ